อาถรรพ์ผีนาตาแฮก สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน เรามาพบกันอีกเช่นเคย กับประสบการณ์ขนคีงลุก วันนี้เราจะพาทุกท่านมาหลอนกับเรื่องราวลี้ลับกับผีนาตาแฮก บางคนก็เชื่อในเรื่องอิทธิฤทธิ์ผีนาตาแฮก บางคนก็ไม่เชื่อเลย ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณในการรับชมและรับฟังส่วนบุคคล เราไม่อาจจะก้าวล่วงความคิดแต่ละบุคคลได้ ผีนาตาแฮก ผีนาที่อยู่ในความเชื่อของชาวภาคอีสาน เป็นผีที่เฝ้าประจำที่อยู่นา เพื่อคอยคุ้มกันที่นาและช่วยดลบันดาลให้ผลผลิตในนามีความอุดมสมบูรณ์ มีความเชื่อเกี่ยวกับผีตาแฮกว่า ผีตาแฮกจะคอยอยู่เฝ้าที่นาและที่นาทั้งหมด โดยสิงสถิตอยู่ที่บ้านหลังเล็กๆที่ชาวนาจัดให้ ชาวภาคอีสานจึงมักห้ามทุกคนไม่ให้ปัสสาวะอุจจาระใกล้ๆนาตาแฮก หากใครฝ่าฝืนผีนาตาแฮกจะโกรธและทำให้บุคคลนั้นเจ็บป่วยถึงตายได้ ชาวภาคอีสานมักเชื่อว่ามีผีอยู่ทั่วไปตามป่าตามห้วยไร่นา หรือแม้แต่บ้านที่มีผีเฮี้ยน หากล่วงเกินผีเหล่านี้อาจจะเจ็บป่วยถึงตายได้ ชาวภาคอีสานจึงดำรงชีวิตอยู่อย่างถ่อมตนและอ่อนน้อมกับธรรมชาติ ดังนั้นชาวอีสานมักถือเอาข้อห้ามเกี่ยวกับผีตาแฮกยึดเป็นข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เช่นเดียวกับปฏิบัติต่อผีอื่นๆ หากใครไปลบหลู่อาจจะเจอสิ่งลี้ลับทำอันตรายและถึงแก่ความตายก็ได้